สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีสนับสนุนและส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การทำปุ๋ยมูลสัตว์และการทำจานจากใบไม้แห้ง โดยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครได้มอบหมายให้นายสัตวแพทย์ชาตรีคูหเทพารักษ์ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารจัดการสัตว์เป็นประธานเปิดกิจกรรมณห้องประชุมวาริกุญชรสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นายสัตวแพทย์ชาตรีคูหเทพารักษ์ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารจัดการสัตว์เปิดเผยว่าการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหัวใจสำคัญในการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติช่วยเสริมสร้างจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การทำปุ๋ยมูลสัตว์และการทำจานจากใบไม้แห้ง ในวันนี้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้เปิดโอกาสให้น้องๆ จากโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่จำนวนกว่า 50 คนเข้าเรียนรู้การจัดทำปุ๋ยมูลสัตว์และการทำจานจากใบไม้แห้ง เพื่อจะได้นำองค์ความรู้ดังกล่าวไปเผยแพร่และใช้ประโยชน์ ต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน